สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้ว บรรยากาศร้านใหม่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ลงเครื่องเสียงใหม่พี่น้องครับเดี๋ยวจานร้อยสิบห้ามาเบิ่งนะครับลำโพงเครื่องเสียงมาใหม่ๆครับกำลังติดตั้งอยู่นะครับไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ นี่มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับผม ทีมงาน ลำโพงเครื่องเสียง เพิ่งมาถึงใหม่ๆสดๆเลยนะครับ ตู้เบสตู้กลางแหลมครับพี่น้องหอยเลยครับผม นี่ครับอีกหน่วยหนึ่ง ลงเครื่องเสียงใหม่ๆครับ ร้านใหม่ๆพี่น้องเอ๋ย ผู้ใดผ่านไปผ่านมาสมเด็จแวะมาเล่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานมืออาชีพครับพี่น้องครับนี่ กำลังลงตู้ครับ นี่ กำลังเตรียม ห้อยเตรียมแขวนนะครับลำโพงแขวนพี่น้องเอ๋ยนี่ ตัวนี้ขึ้นแล้วครับตัวนี้เรียบร้อย อันนี้จะเป็นเวทีข้างในนะครับ เวทีข้างในสำหรับวง วัยรุ่นในจักน้อยนะครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ซับเบส ตู้เบสนะครับ มาดูการติดตั้งกันนะครับวันนี้
ข้างล่างพี่
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ตู้แขวนอีกหนึ่งใบขึ้นแล้ว โอ้บักยางหนักเลยพี่น้องเอ๋ย
เอา เอาเสียเลย
เรื่องอะไร เรื่องเอามา
เอา ไม้ขึ้นไปบนเลย
ช่องกลางนะ
เฮ้ยถึงได้อยู่เลยว่า
โอ้ตอนนู้นนะ
ของนั่น
ต้องช่อง
โอ้ย
โน้นต้องช่องโน้น
โอ้ย
เออ ห่วยมันถึงแล้วแหละ
ของเออหมุน
นะ
เออหมุนออกมาเลย
<laughs> กำลังขึ้นกำลังขึ้น ตัวลำโพงหอย โอ้พอดีเลยซ้ำนี่เติมๆเลย ห้องน้อยๆซ้ำนี่พอดีพี่น้องเลย
อืม อ่า
มาดูว่าจะห้อยกันกี่ตัวนะครับ แล้วก็ส่วนเวทีข้างนอก เวทีข้างนอกก็จะ ยังไม่ได้ลงนะครับเดินสายไว้ก่อน เวทีข้างนอกนะครับนี่คือโซนข้างนอก จะเป็นโซนเพื่อชีวิตตัวนี้ มือลงบ่ครับตัวนี้
มีการเฮ็ดทีละห้องครับชุดนี้เสร็จก็มาต่อชุดข้างนอกนะครับ
โอ้ โอ้ ตอนนี้ลงข้างในก่อน ข้างในเสร็จพรุ่งนี้ก็มาต่อข้างนอกนี่ครับเวทีข้างนอก ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเนี่ยลงเครื่องเสียงแล้วก็ สิได้ดำเนินการต่อนะครับทางด้านเวทีนะครับรอเครื่องเสียงเป็นลงนะครับเดินไฟเดินหยังแล้วก็สิ เฮ็ดเวทีต่อเลยนะครับมืออื่นมือฮื้อ นะครับอีกสองมือ สามมือนะครับเพราะว่าลานเปิดวันที่หนึ่งน่าจะทันอยู่พี่น้องเอ๋ย แต่เข้ามาดูข้างในกันนะครับ การติดตั้ง การติดตั้งลำโพง เครื่องเสียงนะครับ นี่
หมุนกันนี่
เกิดพอทีมงานสั่งไพ่ครับพี่น้องครับของหน้าไพ่นะครับ ช่วงไปงานหมอลำน้ำกันนะครับโอ้ใส่รถยก เลี่ยงกัน ลาดฟาดเลยนะครับสำหรับกลางแหลม ตู้เบสนะครับใส่รถยก อันนี้เขาเห็ดในลานนะครับพี่น้องเขาก็ ปล่อยไปตายตัวเลยนะครับล็อกไว้เลยนะครับ
เสร็จแล้ว
หลังมันมาสิ
หลังมันกินไป
ปล่อยหลังมา
ไป
ปล่อยปล่อย
ไป หนึ่ง
ไปอีก ไปอีก
แล้ว
พอแล้ว
ไปแล้ว
ไปอีก
อ๋ออีก
เออพอพอ
เร็ว ไป ไม่ทำหรอ
เอาเดี๋ยวให้คนข้างล่างลง ยืนหน้าประตูลูกพี่
เรียน
ยังไหม
ฮะ
โอเค
โอเคโอเค
ตรงกันไหมลูกพี่โอเคไหมครับ
โอเคแล้ว
โอเคว่าสันว่า เนี่ยมาตรฐาน ตรงกันแล้วว่าสันลูกพี่แล้วว่า
ท่านเทขาเลย
มันมองแล้วกันยังยัง
ตัวยังไง
ใส่น็อตใส่สลิงดึงไว้ครับพี่น้องครับเนี่ย จอกไว้ตัวเดียวหอยอ่อนต้นอยู่เลยครับ
อาจจะถึงพอดีนะ
นี่คือการติดตั้งระบบ ลำโพงเครื่องเสียงในผับนะครับพี่น้อง เบิ่งก็ยังง่ายๆพี่น้องเอ๋ย นะครับทีมงาน เฮ็ดกันเป็นมือหมดแล้วครับเพื่อสิแล้วนะครับ เพราะเป็นสองเวทีครับข้างนอกกับข้างใน
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอะไร เสียเสียเสีย น้ำเสีย เอาเสีย ถึงพอดีเลย น้ำเสียว่ะ
โอเคซิกแรก
โอ้โหโอเคซิกแรตเนี่ย มันนอกมากโอเคซิกแรตเนี่ยมันนอกมาก
เนี่ยยุคเก้าสิบแล้ว
เออโอเคซิกแรตเก้าศูนย์เลยนะ จะลอง ไปใส่ขึ้นเขา เอาหลอดไปใส่ขึ้นเขาหน่อยเข้าเขาออก ไหนไปล่ะต่อไป เป็นแบบนี้ล่ะ
ไอ้
<laughs>
กลมๆน่ะ
อ่ะบรรยากาศโดยรวมพี่น้องครับวันนี้ ออกมาเบิงเพิ่นติดตั้ง เครื่องเสียงและเก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องเบิงน้ำกันนะครับณอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับมา นี่คือออกมาหน้าร้าน ในรถทีมงานมาติดเครื่องเสียงนะครับ ทีมงานของพี่จักร นะครับผม ทีมงานน้องโคกกับหัวจักอ่านะครับหน้าไพ่ทีมงานสร้างไพ่กับหัวจักนะครับทีมงานนี่ทีมงานเดียวกันพี่น้องครับ นะครับของสร้างไพ่ของ อ่าน้องโคกนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย ทีมงาน ระเบียบวาทศิลป์เป็นจังไดล่ะพี่น้องเอ๋ยของแท้บอมาติดตั้งให้ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นของระเบียบนะครับเพราะรถคันนี้ เป็นรถพี่จักร นะครับพี่ไส้ ที่เอาเครื่องเสียงไปลงน้ำลานน้ำผับนะครับพี่น้องครับ อ่ะโอเค พามาเบิงร้านใหม่พี่น้องเอ๋ย มานี่ นะครับกับตกไปประมาณ
ป้ายป้ายเตรียมพร้อมแล้ว
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเตรียมพร้อมสำหรับวันที่หนึ่งนะครับ นี่สำหรับป้ายโอ้กล่องเอเล่เนาะป้าเนาะ ป้ายเขากล่องเอเล่เลย อันนี้น่าจะเป็นป้ายคอนเสิร์ตนะครับ ใช่ด้วยป้ายคอนป้ายคอนเสิร์ตพี่มนแคนนะครับนี่ครับ ป้ายคอนเสิร์ตไอ้มนแคน คอนเสิร์ตมาวันที่เก้าเมษาพี่น้องครับวันที่เก้านะครับ วันที่เก้าเมษายนนะครับคอนเสิร์ตของพี่มนแคนนะครับเนี่ยครับเก้าเมษายน นะครับ อ้าว พี่น้องผู้ใดคิดฮอดคิดถึงกะมาเยี่ยมมาเล่นมาเยี่ยมมายามกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กับทีมงานเฮานะครับอยู่ก่อนสิฮอดอำเภอสมเด็จนะครับ เป็นโรงแรม ไอดินเพรสเก่านะครับโอ้บ่เก่าละไม่นี่ละแต่ว่าร้านเฮ็ดใหม่ซื่อๆนะครับพี่น้อง ร้านเฮ็ดใหม่ นี่ครับหน้าร้านนะครับ โรงแรมไอดินเพรสกระจูเป็นตัวนั้นนะครับผม แต่ว่าร้านเฮากะมาเปิดอยู่ข้างๆกันนะครับ เจ้าของเดียวกันกับโรงแรมนะพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดเคยไปเคยมาแถวกาฬสินธุ์อาจจะเคยเห็นครับนี่ครับป้ายโรงแรมไอดินเพสนะครับ แนมไปทางนั้นสิเป็นไฟแดงนะครับ คันเลี้ยวขวาสิไปอ่าอำเภอหน้ามนนะครับ คันตรงเข้าไปก็สิเป็นอำเภอสมเด็จนะครับตรงเข้าไปประมาณห้าหกโลก็ฮอด ทางนี้คือมาจากกาฬสินธุ์พี่น้องครับนี่มาจากกาฬสินธุ์ทางนี้ กาฬสินธุ์ย่างตลาดนะครับขอนแก่นไปทางนี้นะครับ อ้าวโอเคครับนี่แรกนี่ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับเดี๋ยวสิไปตลาดต่อบัดนี้ มาเบิ่งอ้ายไส้บนลงเครื่องเสียงแล้วนะครับผมทีมงาน มาแล้วนะครับมือมิกเสียงอาจสิเป็นน้องโคกมามีไข่ก็ได้นะครับเนาะเอาจะได้พอกันไหมครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับไปแล้วครับมื้อนี้ไปแร่ไปตลาดก่อนเด้อจานกิ้งถ่ายอยู่ ไปเฮ้าบัดนี้ไปตลาด จวดจวด